ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ความรักของคุณวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ราศีจับนะคะ ราศีจับนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีเสน่ห์ มีเสน่ห์กับใครหลายๆคน ไม่ว่าคุณจะไปไหนจะมีแต่คนแอบมองแอบชอบคุณนะคะ แอบมองแอบดูคุณ จะมีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะ ช่วงนี้มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ เหมือนกับยังไม่พอใจความรักที่ตัวเองมีอยู่ ยังอยากจะหารักใหม่นะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังนิดนึง ระวังปัญหาด้านสุขภาพ ระวังจะมีเรื่องให้ไม่สบายใจนะคะ เกี่ยวกับคนรัก คนที่เข้ามาหาคุณ คุณต้องดูดีๆ ศึกษาดีๆนะคะ ระวังดีๆนะคะ ต้องดู ต้องศึกษาข้อมูลกันดีๆนะคะ ว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงนะคะ แต่ว่าช่วงนี้คุณราศีจับนะคะ ราศีจับมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ มีเสน่ห์กับใครหลายๆคน ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนจะมีแต่คนแอบมองและแอบชอบคุณค่ะ